เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอย 9คุณผู้ชมนี่มันเกมอะไรเนี่ยเกมใหม่นะคุณผู้ชม
Welcome to Book of Gold. Explore the mysterious treasure.
เป็นไง มีโอ้โหอันนี้ด้วยว่ะมี intro ด้วยว่ะคุณผู้ชมเอาเรื่องนะคุณผู้ชมวันนี้ มาเอามา 1,950 บาทนะคุณผู้ชม bet ไปที่50ได้ไหมรอดไหมคุณผู้ชม <laughs> มาเจอกันหน่อยนะคุณผู้ชม ลองเกมใหม่เลยแล้วกันนะเข้าเลยปะล่ะเอ้ยเอาว่ะ แล้วไงเข้าเฉยคลิกเดียว เฮ้ย <laughs> เฮ้ยตัวเคอ้าวโอ้โหตัวเคอันใหญ่ไปนะคุณผู้ชมมา ขยายสุดพิเศษยังไงอะอ้าวไม่ได้ คือยังไง มาไม่เข้าใจแต่ก็ยังไม่ได้อะไรเอาว่า อ้าว งง <laughs> งงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห500ว่ะเปิดมา500คลิกเดียวเข้าฟรีโอ้ my god ใหม่อะใหม่อะเป็นไง เอาอีกอะเอาเก็บไปอีก500เลย <laughs> คุณผู้ชมทำไมมัน easy อย่างวะ มาคุณผู้ชม มาแล้วตัวเคและตัวเคตัวหนึ่งเป็นยังไงล่ะ ได้อะไร เอาไปอีก500ดิครับนะเป็นไง <laughs> เฮ้ยทำไม easy จังวะนะคุณผู้ชม first time ที่เล่นเกมนี้ ยังไงตัวเคเอ้าตัว Y ว่ะนี่ไงแล้วได้ K ไงประเด็นอ่ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เอาไปอีก500ดิ550ว่ะ เป็นไง คุณผู้ชม มันไวไปวะเนี่ย <laughs> 2,210 บาท โอ้ my god คลิกเดียวคุณผู้ชมนะ เอามา 1,950 อยู่ๆก็กลับบ้านแบบเท่าตัวเฮ้ย โอ้ my god easy จัด <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมง่ายจังนะคลิกเดียวเองคุณผู้ชม โอ้โห คิดกำไรไม่ถูกเลยนะคิดแป๊บ กำไร2,060 บาทเฮ้ย <laughs> ผู้ชมโคตรเอานะเร็วมาเร็วไปไวมาแรงแซงทะลุนรกว่ะเอาว่ะคลิกเดียวเข้าฟรีสุดจัดนะเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันผมพอแค่นี้แหละนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะเจอกันใหม่บาย